สวัสดีค่ะ อันนี้อะไรนะสีใช่ไหมลูก สีดินสอซื้อมาจากร้านขายของเล่นกับพี่ต้นใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
สีคอลีนมี โอ้โห มีหลายสีเลยน้องตังดูนี่ ดูนะคะ แต่ว่ามันเหลาหรือยัง
ยัง
มันยังไม่ได้เหลาเลยเห็นไหม มีหลายสีเลย
เราตรงนี้ด้วย
อ่า อ่า เราตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเหลานะคะ เรามาดูก่อนว่ามีนี่น้องตังเรามาดูก่อนมีสีอะไรบ้างลูก
เอา ไม่สี
อันนี้สีอะไร
แม่เราข้างบนกับข้างล่าง
สี
ดู
blue สีฟ้าใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้สี pink ใช่ไหมครับ
เอา แม่
อันนี้สี
แม่
เออ no ไม่ใช่สี red อันนี้สี orange ส้ม
Orange
อันนี้สี green สีเขียวนะครับ
ขอยืมมันนี้
อ่ะ อันนี้สีอะไรน้องตังมาแล้ว มาแล้วนี่ อันนี้สีแดง red อันนี้สี
บู
blue เหรอ สีม่วง
ค่ะ
purple
ด้วยไปยืม
อ่า อันนี้ อ่ะ อ่ะ อันต่อไป อันนี้สีอะไรลูก สีเหลือง yellow อันนี้สีเขียว
อันนี้
green
อันนี้สีตา
อ่า อันนี้สีอะไรอีก อันนี้สีฟ้า blue อันนี้สีอะไรลูกพี่ต้น
เพื่อนนี้
pink
อันนี้
สีชมพู อันนี้สี พี่ต้นนี้สีอะไรครับ
เวท
red เหรอ no brown เปล่า brown น้ำตาล อันนี้สี
อาคารนี่
red yellow เสร็จอ่า เสร็จแล้วเอาสีใส่ในรถขยะเลยเหรอ
ใช่
อ่า สีใส่รถขยะ อ่าน้องตังสีใส่รถขยะ สีใส่รถขยะ สีใส่รถขยะพี่ต้นเลย อ่ะใส่แล้ว
พี่จะเอาไปที่อื่นพี่ไปเทที่อื่น
ตัง อืม อ่า
เทตรงนี้สิเทนี้
อ่า นี่นี่เราสีใส่รถขยะแล้ว เห็นไหมครับเสร็จแล้วเราจะเทสีใช่ไหมอ่ะกระดกหัวสิมันจะไหลแล้วนะคอยดูนะ
พี่อยาก เก็บใส่ใหม่
เก็บใส่ไหนนับซิมีกี่อันนับนับ นับก่อน
หนึ่ง่
หนึ ง สอง สอง อ่ะ สาม
สอง
สี
สี่
่
ห้า
ห้า หก
หก
โอ้ยล่วงล่วงล่วง เจ็ด แป
แปด
ด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อันนี้ไม่ใช่สิบสอง
สิบสอง เอา เอาฝาปิดได้ไหม ฝารถขยะปิดได้ไหม ว้าย ปิดไม่ได้ อ่ะ ถ้าปิดแล้วเปิดท้ายสิ เปิดท้าย เราเอาขยะใส่ข้างในแล้ว เราเปิดท้ายแล้วใช่ไหมอ่ะเท ตุ้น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 
ใส่ใหม่อ่ะเอาไปที่อื่น
ใส่อีก หมดยังขยะหมดหรือยัง หมดแล้วขยะหมดแล้ว
อย่าเอาไปใหม่
โอเค
อย่าเอาใส่ใหม่อ่ะ
หมด